ร้อยแปดไอเดีย
ร้อยแปดไอเดียกับผลิตภัณฑ์ St.Herb
ในยุคที่สภาพเศรษฐกิจทรงตัวเช่นนี้ ธุรกิจเกี่ยวกับความงามก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นบริการที่ยังคงอยู่ในความสนใจของผู้บริโภคเสมอ แต่ไอเดียในการดำเนินธุรกิจสิคะ ต้องใส่ใจกันหน่อยค่ะ
สำหรับตัวดิฉันจะมองเรื่องมาตรฐานการให้บริการ เพราะว่าธุรกิจของดิฉันเป็นธุรกิจงานบริการนะคะ บุคลากรที่มีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ วิธีการให้บริการจะต้องสม่ำเสมอ คือเข้ามาใช้บริการกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะต้องได้รับการบริการที่ได้มาตรฐานที่เรากำหนด การเลือกผลิตภัณฑ์จะคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพ จะต้องผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สนับสนุนโดย St.Herb ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวทรวงอกสวย